ชีวิตของแต่ละด้านแต่ละมุมนะครับ มันคนละอย่างกันนะครับ คนละอย่าง บางคนเขาก็ชอบแนวด้านขับรถนะครับ เขาก็ต้องการเรียนรู้จากคนที่ขับรถเก่ง หรือสอนเรื่องการทำขับรถขับอะไรก็ว่ากันไปนะครับ บางทีบางสิ่งบางอย่างการดูแลรถ คนขับรถนานๆยังมองข้ามนะครับ ก็หลายคนนะครับ คลิปการเกษตรมันอิ่มตัวต้อง อ่าต้องทิ้งน้ำนะครับ เอาเนื้อมาพูด ใช่เลยครับ ใช่ใช่ใช่มันต้องเอาแบบเนื้อเนื้อมาเลยใช่ไหม เพราะว่าคนดูเนาะเขาต้องการเรียนรู้ วันนั้นผมไปดูบ่อเขาทำเลี้ยงกุ้ง กุ้งกับปลาซิวด้วยกันนะครับเขาก็เขาก็ออกจากงานประจำในเมืองหลวงเขาก็มาอยู่ในบ้านนอกคอกนาเขาคิดว่าเขาจะหายังไงถ้าก็เบาเสียงหน่อยมันเสียงไม่เข้ามาตรงนี้ ทีนี้เขาก็มาเล่าให้ฟังเล่าสู่ฟังเนาะว่าฉันจะหายังไงหาเงินวันละพันฉันจะทำยังไงเขาก็เล่าสู่ฟังโอ้มันก็ฟังเพลินสิครับนะครับในการมาเริ่มต้นอยู่ต่างจังหวัดทำไปทำมาเขาก็มารื้อที่นามารื้อที่นาแล้วเขาก็มาเลี้ยงนะครับขุดน้ำลงไปประมาณประมาณเข่าหัวเข่าเราเนี่ยครับแล้วก็ก็มาเลี้ยงปลาซิวเลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอยอยู่ด้วยกันนะครับเขามาเลี้ยงถึงเวลาเขาก็เอาอะไรนะยกยอเนาะยกยอยกสะดุ้งอะไรของเขาวันหนึ่งวันหนึ่งตักกุ้งตักปลาซิวจับหอยนะครับไปหอยจูบหอยขมอะไรนี่แหละนะครับออกส่งตลาดเขาบอกโอ้วันหนึ่งเป็นพันนะครับอยู่อย่างอย่างสบายมากกว่าอยู่เมืองหลวงอีกใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวได้อยู่กับแฟนได้อยู่กับลูกได้อยู่กับพ่อแม่ใช่ผมผมดูแล้วผมยังประทับใจเลยผู้หญิงคนนี้แนวคิดของเขานะครับก็โอเคนะครับคือเขาทำคลิปยาวแล้วก็แบ่งปันนะครับเริ่มต้นว่ากลับมาอยู่บ้านจะใช้ชีวิตอะไรยังไงเขาก็มาเล่าสู่ฟังนะครับทีแรกเขาคิดว่าโอ๊ยฉันจะทำยังไงฉันจะหารายได้จากไหนตันมืดเหมือนกันตันเหมือนกันว่าจะทำอะไรยังไงจะใช้ชีวิตยังไงเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ช่วงที่ว่าเขาเล่าสู่ฟังตั้งแต่ที่ช่วงที่เป็นโควิดนะครับที่เขากลับมาอยู่บ้านทุกวันนี้เขาอยู่ตัวแล้วสบายสบายเลยเขาอยู่ตัวสบายสบายผมก็เลยฟังแล้วผมก็ยังประทับใจของเขาอยู่แต่ของเขามาโดยที่ร่างกายเขาพร้อมนะครับร่างกายจิตใจเขาพร้อมนะครับกลับมาอยู่บ้านแล้วก็มาสร้างหลักปักฐานมีทุนมาก็โอเคเลยนะครับสวยงามเลยนะครับวิธีทำปุ๋ยหมักนะครับมันคล้ายๆกันทั้งนั้นแหละใช่ใช่แบบสูตรเดียวกันนั่นแหละแบบเดียวกันอยู่ที่ว่าใครจะเอาใจใส่เนาะนะครับใครจะเอาใจใส่ว่าว่าทำออกมาแล้วนะครับจะใช้ได้ไวนะครับใช้ได้ไวพืชงามนะครับของผมนี่ยังไม่ยังไม่ได้โอเคเท่าไหร่เพราะว่าพื้นที่ทำของผมไม่ได้ทำในร่มแล้วก็ไม่ได้ใช้แบบผ้าคลุม แล้วก็ยังไม่ได้ใช้ตัวย่อยสลายที่ ที่ตรงจุดนะครับ ของผมนี่ยังทำแค่พอใช้ ทำแค่พอเพาะต้นไม้ ยังไม่ได้ทำแบบ อ่า เขาเรียกอะไร ให้ใบไม้เปื่อยยุ่ยเลยนะครับ แล้วผมทำ ใช้เวลาแค่ สองอาทิตย์ หรือว่าอาทิตย์กว่าๆผมก็ <laughs> ตักใส่ถุงเลย ชะอมชำเลย ตะไคร้ลงเลย คือ ไม่ได้ทำแบบ เขาบอกว่า โอ้ ถ้าจะให้ได้ดีนะ บางคนก็บ่มไว้ ทำกองนี้ บ่มเอาไว้ เป็นเดือน บางคนก็สองเดือน หมักไว้ แล้วก็ เอากองที่หมักก่อนขึ้นมาใช้ก่อน แล้วก็หมักกองนี้สำรอง หมักกองนี้สำรอง สามสี่กองทำสำรองไว้ แล้วก็หมุน หมุนเอามาใช้ หมุนเอามาใช้ โอ้ ไม่ทันครับ โอ้ ผมไม่ทัน <laughs> ใจผสมวันนั้นนะครับ ตักใส่กรอกถุงวันนั้นเลย <laughs> เอาฮาน่ะ โอ้โห เอาฮาน่ะ เอาจ๊ะเอ๋ สวัสดีจ้า เพื่อนอ้อน เป็นไงบ้างจ้า ลูกค้าเยอะๆเด้อวันนี้ ฝนตกไหมที่หนองคายจ้าเป็นยังไง
มันก็ไม่บอก
เป็นไงบ้างฝนตกไหม มานั่งคุยกันนี่แหละ เพื่อน มาลำจำจา มารอจอแจไป หาสาระไม่มีหรอก <laughs> ทำงานขนเหล็กขนไม้ให้พระอาจารย์ท่านเสร็จแล้วก็เลยมานั่งคุย มาลำจำจาไปนี่แหละ ไม่มีสาระอะไรหรอก <laughs> มานั่งพูดนั่งคุยเอาฮาไปนะครับ